สวัสดีครับผมพี่น้องแฟนเพจชีวิตหลังพวงมาลัยต้องมีสตินะครับผม กับช่อง YouTube ครับผมชีวิตหลังพวงมาลัยต้องมีสตินะครับ พามาเบิ่งเรือขึ้นแป้งพี่น้องเรือบรรทุกสินค้านะครับผมกำลังเอาแป้งขึ้นรถนะครับ ลำใหญ่มากครับผม แต่ดูดูกลางเรือไม่ใหญ่นะครับมาดูหน้าเรือใหญ่มากครับ เรือขึ้นแป้งนะครับผมเรือบรรทุกสินค้า อันนี้ผมอยู่ท่าเรือนะครับผมสมุทรปราการนะครับ ถ้าเทียบเรือนะครับผมถ้าเทียบเรือขึ้นสินค้านะครับส่งสินค้าครับผม เมื่อพี่น้อง ดูเรือจอดนะครับ อันนั้นอันนั้นก็บรรทุกตู้คอนเทนเนอร์นะครับผมเห็นปะ นี่นะครับผม อันนู้นไม่ไม่แน่ใจจะเป็นทรายหรือจะเป็นข้าวน้ำเปล่าหรือน้ำตาลอะไรไม่รู้นะครับอันนี้อันนี้ผมกำลังลงแป้งนะครับผม เบิ่งเรือใหญ่ลงแป้งนะพี่น้องเด้อผมจะพาไปเบิ่งเรือใหญ่ครับ มาถึงตั้งแต่เมื่อวานตอนเช้าครับผมเพิ่งได้ลงวันนี้ครับ เดี๋ยวไปเบิ่งน้ำกันพี่น้อง ของผมคันหลังสุดนะครับผม เบิ่งนะครับเบิ่งเบิ่งเพื่อสียกจักกระสอบนะครับ ดูการยกนะครับ ของผมคันหลังสุดเลย ยกสี่ครับสี่แล้วก็หกหกครับผม ไปแล้วพี่น้องของผมไปแล้ว ยกแล้วครับ ไปแล้วสี่ลูกไปแล้วครับผม อ่าอันนี้กำลังจะยกนะครับ ฟังเสียงพี่น้องดังปัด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 แล้วนะครับ เขาจะยกกลางก่อนสี่ลูกหกลูกเลยครับวันนี้หกลูกเลย แน่นอนป่ะครับ คนประหยัดแป้งล้นใส่หัวไปเลยพี่น้องยืนเสือเลยนะ ขยับรถนะครับ พ่อพ่อ โอเคครับผม สุดยอดพี่น้องสุดยอดครับไปแล้วหกลูกไปแล้วนะครับ ถ้าเทียบเรือลงแป้งนะครับผมมันมันมันจะมีช่วงที่เขา เขาเช่าเนาะว่าขึ้นแป้งกี่วันกี่วันนะครับขึ้นน้ำตาลกี่วันกี่วันขึ้นข้าวนะครับแล้วแต่ท่านะแล้วแต่เขาจะเช่าเรือได้นะครับ มาแล้วพี่น้องมาแล้วเบิ่งเด้อ ดูนะครับว่าเขาจะยกกี่กี่ลูกนะครับกี่กระสอบนะครับผม สี่ลูกครับสี่ลูก ปื๊ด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  ปื๊ดได้ แป้งลอยได้ครับ ของจริงของจริงแป้งลอยได้ พ้นกับเช่นที่ผมจะไปน้องเห็นปะ เปิดเปิด เสากระโดงครับเสาเคนครับผม แล้ว อันนี้ก็หกลูกนะครับทีนี้ยกหกลูกครับ ไงวะพี่น้องไงอยู่เลยเนาะเบิ่งอยู่ข้างๆก็จังมันน้อยนะครับผม เยอะแยะครับเรือท่าเรือเนาะถ้าเทียบเรือนะครับ ลำใหญ่ครับมันมีใหญ่กว่านี้อยู่นะครับ ไปดูวิธีเกี่ยวด้วยพี่น้องเกี่ยวเอาแป้งขึ้นรถนะครับเอาแป้งขึ้นเรือนะครับ โอ้พี่น้องเห็นคนขับเรือบ่คนขับเชนนะครับอยู่บนเรือครับผม ครับ มาแล้วมาแล้วดูนะครับ เบิ่งเบิ่งโยกได้พี่น้องธรรมดาเพิ่นเอาทีละหกคนนะครับอันนี้สี่สองนะ ไป ปึ๊ด โอ้ยนั่นปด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 พี่น้องเห็นปะ ไปแล้วครับผม แล้วแล้ว แต่เบิ่งเรือใหญ่ขึ้นแป้งนะพี่น้องนะ อันนี้เรือใหญ่นะครับ เห็นว่าพี่น้อง กำลังจะขึ้นขึ้นเรือนะครับแป้งกำลังจะขึ้นเรือครับ ใหญ่อยู่เด้อเนาะพี่น้องเนาะเบิ่งเบิ่งเบิ่งท้องเรือนะครับ มาตั้งแต่เมื่อวานครับผมเพิ่งได้ลงวันนี้ครับ มันกับบ่ใหญ่ปานไหนได้พี่น้องแต่ว่ามันลึกนะครับ ก็ถือว่าโอเคอยู่ล่ะความลึกนะครับผม น่าจะเท่ากับตึก สามชั้นสี่ชั้นได้อยู่นะครับหรือจะลึกกว่านั้นก็ไม่แน่ใจนะ เวลายกนะครับดูสังเกตเวลายกเรือเห็นไหมเรือเอียงเห็นไหม ผมได้พี่น้องนะ ยกทีละหกกระสอบนะครับ แน่นอนเนาะพี่น้อง